สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada นะครับ ช่อง วี พี tammada ก็จะมานำมาเสนอดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะดาวโจนส์วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสองยามครึ่งนะครับสองยามครึ่งเที่ยงคืนครึ่งทุกคืนทุกคืนนะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้เพื่อความบันเทิงทุกคืนทุกคืนเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวโจนส์ วี พี ออกเที่ยงคืนนะเจ็ดกับแปดนะครับเด่นเน้นที่เจ็ดนะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปดนะครับ ตามนี้เลยนะครับอ่ะจดไปนะครับแป๊บหนึ่งนะมันจะ อ่ะจดแล้วยังครับตามนี้นะครับอ่าครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ ครับครับ